สาวกลิเวอร์พูลเตรียมดีใจครั้งใหญ่ เมื่อมีข่าวหลุดแว่วๆว่าหงแดงกำลังจะเตรียมเสริมทัพในช่วงเดือนมกราจุดประสงค์มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและทวงความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งจากเรือใบสีฟ้า สโมสรต้องการเสริมความแข็งแกร่งครั้ง เพื่อช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บ และอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงกลางซีซั่น โดยนักเตะใหม่ที่พวกเขาได้เล็งเอาไว้ จะทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์มีออปชั่นมากพอสำหรับการลุ้นแชมป์ลีกแบบยาวๆไปจนจบซีซั่นและคนที่จะมาเติมเต็มในถิ่นแอนฟิลด์มีใครกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันครับ ลูคัส เบลันโด ลิเวอร์พูลในช่วงนี้พยายามอย่างหนักที่จะมองหาปราการหลังที่คอยคุ้มกะลาเสาของพวกเขาได้ และสตาร์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากเซาโปโลคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายครับที่พวกเขาแสดงความสนใจอย่างมาก แม้จะเป็นเด็กที่อายุน้อย แต่ประสบการณ์ผ่านศึกก็ไม่น้อยตามวัยแต่อย่างใด เขาสัมผัสสนามไปแล้วถึง สี่สิบแปด เกม กับยอดทีมแห่งบราซิล และนั่นก็ทำให้หงแดงจับจ้องสถานการณ์ของนักเตะคนนี้อย่างจริงจัง และคาดการณ์ว่าสโมสรต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ให้กับเซาเปาโล ขนาดกุนซืออย่างคล็อปนั้นถึงกับออกปากเองเลยว่า ต้องการเจรจาคว้าตัวเจ้าหนูคนนี้มาให้เร็วที่สุด ถ้าสามารถย้ายมาร่วมทัพในเดือนมกราคมนี้ได้ ดาวเตะอนาคตไกลเลือดแซมบ้าคนนี้จะสามารถเล่นให้กับทีมในเกมยูฟ่ายูโรป้าได้อีกด้วย รายต่อมา อันเด ทรินดาเด แม้ว่าชื่อนี้จะดูไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่ฝีมือก็ถือว่าจัดจ้านไม่เบา บอกเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจอยากได้ตัวกองกลางอนาคตไกลของฟูมิเนนเซ่ไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียว แต่มีอีกหลายทีมในยุโรปที่หมายมั่นปั้นมือจะยื่นขันหมากไปสู่ขอ โดยฟอร์มที่ร้อนแรงแถมยังติดทีมชาติบราซิลไปแล้วถึง สาม เกมติด ทำให้ฝีมือถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเขานั้นผ่านการลงสนามให้กับฟูมิเนนเซ่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เกมในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และการเป็นหนึ่งในคีย์แมนที่ช่วยทีมคว้าโทฟี่โกปาลิเบอร์ตาโดเรสยิ่งทำให้เขาเนื้อหอมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ถึงแม้เจ้าตัวนั้นจะเคยปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แต่ในเดือนมกรานี้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่จะเห็นเขาคนนี้ย้ายมาอยู่กับเดอะเรด <sighs> เรียกได้ว่าผิดหวังกับเรือใบสีฟ้ามาพอสมควรกับคาวินฟิลิป บางทีที่นั่นอาจจะไม่เหมาะสำหรับเขาก็ได้ และก็มีแฟนบอลหลายคนเหลือเกินที่ชี้ให้คว้าตัวเจ้าหนูคนนี้มาร่วมทัพเป็นโฮลเดอร์มิดฟิลด์ในแดนกลางของลิเวอร์พูล เขาอาจจะสามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับ เนื่องจากเจ้าหนูคนนี้ได้แสดงผลงานชั้นยอดให้เห็นแล้วว่าตอนที่อยู่กับลีดยูไนเต็ดหรือว่าทีมชาติอังกฤษ เขานั้นโดดเด่นและมีความสามารถขนาดไหน แต่กลับกันเมื่อย้ายไปอยู่กับเรือใบสีฟ้า เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่อย่างใดเลยครับ และแน่นอนว่าเขาอยากจะกลับมามีอาชีพที่รุ่งโรจน์อีกครั้ง ด้วยเหตุนี้เอง หากได้ย้ายไปอยู่กับทีมอื่น โดยเฉพาะลิเวอร์พูล คงจะเป็นการดีไม่น้อยครับ เขาจะมีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ การมาของเขาก็ติดอยู่สองปัญหาด้วยกัน หนึ่ง เรือใบสีฟ้าอาจจะไม่ยอมปล่อย สอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่อยากได้แข้งรายนี้ไปร่วมทัพด้วยเช่นกัน บอกตามตรงนะครับ ถ้าได้เจ้าหนูคนนี้มาก็อาจจะพอมีลุ้นกันอยู่บ้าง ข้ามฟากกันมาที่อิตาลีครับ ปีโอเตอร์ซิลินสกี้ อีกหนึ่งเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการทำให้แดนกลางออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด ซึ่งจะขาดดาวรุ่งของนาโปลีคนนี้ไปไม่ได้ และก็มีหลายทีมแสดงความสนใจ อยากให้ตัวนักเตะคนนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสเป็นสองสโมสรที่ออกมาแสดงอย่างชัดเจน ว่าต้องการแข้งรายนี้มาร่วมทัพในช่วงขึ้นปีใหม่ ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มากประสบการณ์พอสมควร ฟอร์มของเขานั้นโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดครับ ซัดไป ห้าสิบ ประตูกับ สี่สิบหก แอสซิสต์ จากการลงสนามให้กับนาโปลีจำนวน สามร้อยสี่สิบห้า แมตช์ โอ้โห โคตรเยอะ ถ้าได้แข้งพันใหม่จากลีกซีเรียอามาฉายแสงในถิ่นแอนฟิลด์ก็น่าจะใช่เรื่องดีไม่น้อย และก็มาถึงอันดับสุดท้าย คิลิยัน เอ็มบัปเป้ หลายคนอาจจะคิดว่าบ้าไปแล้วเหรอลิเวอร์พูลเนี่ยนะ จะคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมง แน่นอนว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวนั้นกำลังหมดสัญญากับ พี เอส จี ในเดือนมิถุนายน และเจ้าตัวก็ประกาศชัดเจนเลยครับ ว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทางต้นสังกัดอย่างแน่นอน หัวหอกฟอร์มฮอตทีมชาติฝรั่งเศส มีอิสระที่จะเจรจากับสโมสรอื่นในช่วงเดือนมกราคม และลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แม้ว่าเดอะเรดจะไม่เล่นอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ด้วยศักยภาพของสโมสร เอ็มบัปเป้เองก็มองว่านี่คือทีมที่น่าท้าทาย และอยากจะมาพิสูจน์อยู่ไม่น้อย นอกจากนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องการหาตัวตายตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เขาว่าจะย้ายไปลีกซาอุอาระเบียในอนาคตครับ ดังนั้นหากทีมสามารถโน้มน้าวเอ็มบัปเป้ให้มาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์จะเป็นอะไรที่สมการรอคอยสุดๆ อีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้ทีมหงแดงได้เปรียบคู่ต่อสู้คนอื่นๆสุดๆ นั่นก็คือคุณแม่ของท่านประธานเป้นี่แหละ ซึ่งก็เป็นเอเจนต์ของเขาที่ชื่นชอบลิเวอร์พูลแต่ทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ไม่แน่นะครับ เดือนมกรานี้เราอาจจะได้เห็นนินจาเต่าในสีเสื้อใหม่ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามสาวกเดอะคอปก็ควรทำใจเอาไว้บ้างนะครับ เนื่องจากศักยภาพทางการเงินอาจจะยากมากๆที่จะสู้เรอัลมาดริด เพราะทางฝั่งนั้นเองก็จ้องจะฉกเจ้าหนูคนนี้มานานแล้วครับ ด้วยเหตุนี้เองยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลคงต้องใช้กำลังภายในอยู่ไม่น้อย ถึงจะสามารถเอาชนะราชาชุดขาวได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะครับ